นี่คือ หลักการทำงานข้อต่อ swagelok นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือตัว body swagelok นะ ตัว body ตัว body เนี่ยเราจะทำ บ่าตรงนี้ไว้ ทำเป็นมุมไว้ 40 องศา นะ แล้วก็ในบ่าเนี่ยจะแบ่งเป็น 10 ส่วน ในส่วนที่2เนี่ยเราจะวางตาไก่ตัวหน้าลงมา ตาไก่ตัวหน้าเนี่ยจะทำมุมไว้ 30 องศา มันก็จะเหลือด้านข้างเนี่ย 5 องศา 2 ด้านใช่ไหมก็รวมกันเป็น 40 โอเคนะ นี่คือตาไก่ตัวหน้า ถัดมาเราก็จะเอาตาไก่ตัวหลังมาวางเข้าไป ตาไก่ตัวหลังเนี่ยจะทำมุมนี้ไว้ 45 องศา เห็นไหม ตัวหน้า 30 ใช่ไหมแบ่งครึ่งก็คือ 15 15 ถูกไหม เห็นไหม แล้วเราก็มีนัดปิดมันลงไป ใช่ไหม ตอนทำงานทำไงครับ ตัดท่อตรงแล้วความเรียบร้อย เสียบท่อลงมาจนชนบ่า เห็นไหม ต้องชนบ่านะ ไม่ชนบ่าเดี๋ยวรั่ว เสร็จแล้วเราก็ หมุนนัดแน่นที่มือ ทำเครื่องหมาย6 โมงเย็น ใช่ไหมแล้วหมุนไป1รอบ 1 4 ไปที่9 โมงเช้านะ จาก6 โมงเย็นไปที่9 โมงเช้า ก็ครบเรียบร้อยใช่ไหม พอเราหมุนนัดปั๊บนะ ตาไก่ตัวหน้าได้เปรียบช่วงกลกว่าตาไก่ตัวหลัง 65 องศาได้เปรียบกว่านะ ก็ออกแรงกระทำกับท่อมา ท่อยอมไหม ท่อไม่ยอม ก็เกิดแรงต้านกลับไป นะก็เกิด reaction กลับไป นั้นเราก็จะหมุนได้อีกนะมือเราแรงกว่า เนี่ย ตัวอย่างที่เราจะขันเนี่ย เราจะใช้ท่อทองแดง นะ OD 3/8 นิ้ว ความหนา 0.035 นิ้ว ตาไก่ตัวหน้าก็คือ front ferrule ตาไก่ตัวหลังคือ back ferrule นะ ตัวหน้านี่นะ เราเรียกมันว่า front ferrule ตัวหลังก็คือ back back ก็คือข้างหลังนะ แล้วก็ ferrule นะ ตัวนี้คืออะไรฮะ นี่คือ nut ใช่ไหม อันนี้คือ body ใช่ไหม ถ้าเป็น main connector ข้างล่างก็จะเป็นเกลียว APT ข้างล่างใช่ไหม เราตัดแค่นี้พอไม่ต้องเจ็บนะ โอเคนะติดตั้งจับ body ให้มั่นคงแล้วหมุน nut มา ตาไก่ตัวหน้าก็จะเริ่มทำงานก่อนนะมันจะเดินไปได้ 3-4 รอบแล้วหยุดทำงาน หลังจากนั้นตาไก่ตัวหลังจะเดินไปอีกครึ่งรอบรวมก็เลยกลายเป็น1รอบ1/4นะตาไก่ตัวหลังก็จะเดินแทรกลงมาในตัวหน้าแล้วยกตัวหน้าผนึกการรั่ว5 องศา แล้วก็ ยกตัวหน้ากลางขึ้นมา เนี่ยทั้งสองฝั่งนะ เหมือนเรากางร่ม ฝรั่งเรียกว่า lift to seal ยกขึ้นไปผนึกการรั่วเหมือนเรากางร่มแบบนั้น งั้นแนวผนึกการรั่วก็คือแนวนี้ นี่คือแนวผนึกการรั่ว นะก็ วาล์วไอ้ท่อเราก็เลยของไหลก็เลยรั่วออกไปไม่ได้เพราะว่ามันใช้ตะไคร่ตัวหน้าผนึกการรั่วยกขึ้นมาทาบ ไม่เหมือนข้อต่ออื่นๆนะข้อต่อ compression ข้อต่อ bite type ใช้การชน ของตาไก่ บ่าก็เลยเป็นรอยที่ใช้การ lift to seal เนี่ยกางขึ้นไป ไปแนบมันก็เลยไม่เป็นรอยก็เลยไม่รั่วนี่คือหลักการทำงานนะ พอเราหมุนมาปุ๊บครบรอบ4แล้วเนี่ยท่อตรงนี้ก็จะเป่งครับ ในบ่า ตอนเราซื้อท่อมา 3.8 นิ้ว 3.8 นิ้วคืออะไรคือ 3.75 นิ้วใช่ไหม พอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเราโอเนียละเอียดมาวัดตอนที่เราถอดมาดู ตาไก่รัดท่อแล้วท่อเป่งครับใน body เนี่ยตรงเนี้ยท่อที่เป่งครับเนี่ย จะวัดได้ 0.382 นิ้ว มันจะคับในข้อต่อเนี่ยพอดีเลย เพราะฉะนั้นตอนถอด ออกมาล้างมาซ่อมจึงต้องออกแรงดึง เข้าใจไหม นี่คือหลักการทำงานข้อต่อ swagelok จบ บ๊ายบาย บ๊ายบาย